สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ช่างก็จะมาบอกเทคนิคนะคะ ผมลูกค้าก่อนที่จะยืดเคราตินค่ะ ผมเสียแล้วก็หยิกฟูเยอะนะคะ ยืดยังไงไม่ให้ผมหักนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ เราก่อนที่จะใส่น้ำยาเคราตินนะคะ เราก็จะมาสระด้วยแชมพูก่อนสักสามน้ำนะคะ ใส่แชมพูเสร็จแล้ว ก็ล้างแชมพูออกให้สะอาดแล้วก็ใส่ แฮร์สปานะคะสำหรับ ที่เราจะทำเคมีเพื่อไม่ให้ผมช็อต แล้วก็เพิ่มความเงาให้กับเส้นผมด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างให้สะอาดเลย ล้างให้สะอาดจน เส้นผมเนี่ยฝืดนะคะ ซับซับเอาผ้าซับเช็ด เสร็จแล้วเราก็ ทำการเป่านะคะ กิ๊บติดผมเป็นช่อๆ ผ้าคลุมเลยค่ะ กลิ่นไม่ฉุนนะคะ แล้วก็ เอามาลงตรงที่เส้นผมห่างจากโคนเล็กน้อยนะ อย่าให้ติดหนังศีรษะ อันนี้เป็นเทคนิคอย่างแรงเลย เทคนิคอย่างแรงเลย เทคนิคอย่างดีเลยนะ ถ้าไปติดหนังศีรษะเนี่ยนั่นแหละ ที่ทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะยืดนะคะ เพราะว่าถ้ายืดแล้วเนี่ย มันจะทำให้ผมเนี่ยแบนนะคะ เป็นนี่แหละขั้นตอนที่ใส่น้ำยานี้เลยน้องสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆที่จบใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเทคนิคในการที่เราใช้ตัวหนีบอีกนะคะทำไมลูกค้าถึงมาบอกร้านเอ่อผู้ที่มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยจะได้เจอลูกค้า เออมาบอกว่าเออพี่ยืดที่อื่นมาผมมันหักหรือไม่ก็เราก็จะเจอเองเวลาเราสระไดร์นะเราก็จะเห็นผมลูกค้ามันหักอ่ะนะอันนั้นก็อยู่ที่เทคนิคในการยกองศาที่เราหนีบนั่นเองนะคะแต่ตอนนี้คือเนี่ยใส่ตัวน้ำยานี้นะคะอย่าให้โดนหนังศีรษะเด็ดขาดเลยเป็นไปได้เราก็ใช้มือเราลองไว้นิดหน่อยนะคะมันจะได้ดูเป็นวอลลุ่มนะคะตรงโคนเขาอะมันจะได้ดูแบบ ดูเหมือนผมหนานะคะ จะดูตาลายนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ปรับมุมกล้องให้ก่อนค่ะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ อันนี้เราก็มาอีกฟากหนึ่งด้านซ้ายมือของลูกค้านั่นเองนะคะทำเหมือนกันซ้ายขวาค่ะ ใส่น้ำยาเสร็จแล้วตามสภาพเส้นผมนะคะผมอ่อนแอผมแข็งแรงนะคะอันนี้พี่จะไว้ประมาณสี่สิบนาทีค่ะ อันนี้ผมน้องเขานะคะเมื่อกี้ใส่น้ำยาทิ้งไว้ประมาณสามสิบหรือว่าสี่สิบนาทีนะคะแล้วเราก็ไปล้างออกล้างเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาเป่าเป่าเสร็จแล้วก็ไดร์นะคะ ขั้นตอน ขั้นตอนการไดก็คือไดเหมือนเราไดผมนี่เลยค่ะไดให้เรียบ แล้วก็ไดให้ตรงนะคะแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ตัวหนีบหนีบตามมันก็จะไวแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนใช้ตัวหนีบนี้นะคะเราจะทำการยืดเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เราไดผมเสร็จแล้วนะคะเราก็ ติดกิ๊บขึ้นไปแบ่งเป็นสามส่วนหรือสี่ส่วนก็ได้นะคะแต่ว่าผมนางแบบคนนี้ เนื่องจากว่าผมนางแบบยาวอยู่แล้วนะคะก็แบ่งเป็นสามส่วนหลังใบหูสองข้างแล้วก็ ด้านหลังแล้วก็รวบขึ้นแล้วก็แบ่งลงมาไม่ต้องเยอะนะคะ ผมลูกค้าเส้นใหญ่นะคะเราก็จะใช้อุณหภูมิ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทำการหนีบ ห่างจากโคนเล็กน้อยนะคะ ห่างจากห่างจากโคนประมาณสัก ยี่สิบเซน นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นกันไหมคะ เดี๋ยวช่างขยับกล้องให้นะคะ อย่ารีบนะคะ เราก็ จะ วางนะคะ จับลูดลงมานะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ลูดลงมาถึงปลายเลยนะคะ ข้อต่อมาก็เอาผมลงเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะคะ ฝนตก ฝนตก โอ้ ฝนตกละ แขนมาอีกแล้ว แขน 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 พอดีว่า นะ ช่างก็ ช่างทำเอง แล้วก็ตั้งกล้องเอง ถ่ายทำเองนะคะ แล้วก็ตัดต่อเองนะ นักเลงมากเลย อย่างนี้น่าจะเห็นชัดกว่านะคะ ถ้าช่างเสริมสวยนะคะ ที่จบใหม่นะคะ ดูคลิปของพี่เนี่ย ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูสักหลายๆรอบนะคะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นเอง นี่เลยนะคะ ผมมีสปริงเงาด้วยนะคะ จากที่ผมลูกค้าเสียแล้วก็แห้งหยิกเยอะมากนะคะ มาเจอมือช่างนะคะ เอาอยู่ค่ะ เงาเลยชะเวบชะเวบเลยเห็นไหมคะ สังเกตดูนะคะ การยกองศาสำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะเส้นบนนี้นะคะ ตรงจุดมงกุฎนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่เราใช้ตัวหนีบเสร็จแล้ว เราก็มาเอากิ๊บติดเป็นช่อๆ ติดแบบไม่ต้องม้วนนะคะ เพราะถ้าม้วนก็จะเห็นรอยหักอีกนะคะ น้องๆ เนี่ยค่ะ ติดเอาผมไปด้านหน้านะคะ เราดูแล้ว มันไม่สำคัญแต่ว่ามันสำคัญมากเลยนะคะ การ เอ่อ ที่เราจะติดกิ๊บ ทุกขั้นตอนเลย องศาติดกิ๊บ แล้วก็การหนีบนะคะ ติดเพื่อเรา ทำเป็นช่อเพื่อที่จะใส่ตัวน้ำยาตัวล็อก ล็อกให้ผมตรงเงาอยู่ได้นานเป็นปี นั่นเองค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวกรกนะคะ กรกให้ ล็อกให้ผมตรงแล้วก็เงาอยู่ได้เป็นปีนั่นเองนะคะ ก็ใส่เหมือนกันตอนที่ เหมือนกันที่เราใส่ครีมยืดครั้งแรกเลยนะคะ แต่ตัวนี้เราใส่เราทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ นาทีเราก็ไปล้างด้วยน้ำเปล่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวล้างสารเคมีด้วย ห่างจากโคนเหมือนกันนะคะ ห่างจากโคนเล็กน้อยนะคะ ทำเหมือนกันเลย ทั่วหัวเลยนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ โอเค อันนี้เรา เราก็ไปสระมาแล้ว เราก็เป่าอย่างเดียวเลยค่ะ ใช้เป่าอย่างเดียวนะคะ ถ้าเราทำการยืดดีแล้วเนี่ย หลังจากที่เราสระแล้ว เราเป่า เราก็ใช้มือลูดลูดลงแค่นั้นก็เงาแล้วค่ะ นี่เป่าเสร็จแล้วก็ลองมาเช็คผมดูนะคะ ว่าเงาไหม มีสปริงไหม นี่ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เงาเลย มีสปริงเลยนะคะ